อีซูซุดีแม็กคุ้มจัดดีจริงเฟส ยี่สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นี่วันนี้นะคะอยู่ที่โชว์รูมสำนักงานใหญ่โอสลีมีรถมาโชว์แล้วนะสำหรับ The One and Only นะคะ Isuzu สองพันยี่สิบหก นะสามารถมา test drive ได้นะคะ เอา สอง ประตู V-Cross สี่ สี่ สามจุดศูนย์ Z กับ สี่ ประตู V-Cross สี่ สี่ สามจุดศูนย์ เกรด M สีเทา Enigma Grey Opaque นะ อืม ทดลองขับนะคะ รับเสื้อนะ จองรถภายในงาน รับบัตรน้ำมันมูลค่า สองพัน บาทนะ อืมนะคะ แล้วก็จองรถในงานรับไปเลยพัดลมขนาด สิบหก นิ้วแบบนี้ ร่วมเล่นเกมโยนห่วงนะคะ รับไปเลยพรมเช็ดเท้า อยากได้เข้ามาเที่ยวได้ได้นะคะ ที่โชว์รูมวันนี้นะคะ สนใจร่วมทดลองขับกับ Isuzu ตัวใหม่ของเราได้นะคะ New Isuzu สองพันยี่สิบหก นี่สวยงามมาก ปรับเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะล้อแม็กนะคะ ไฟหน้ากระจังหน้า multi-layer เนาะอืมคันนี้ V-Cross นะคะ ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาแล้วล้อแม็กลายใหม่นะคะ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่หมดเลยหล่อมากนะ สีเทา Enigma เอ่อสีเทา Enigma Grey Opaque นะอืมภายในลายเบาะใหม่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สนใจมา test drive ได้เลยนะคะ วันนี้เท่านั้นนะ แต่ถ้าวันอื่นก็มาไม่ได้รับเสื้อนะคะทุกคนมา